สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้ กำลังจะเดินทางไปทำงานค่ะ แวะห้องน้ำก็เลยจอดรถทำคลิปให้ก่อนนะคะ มาดูกันว่าทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคให้ลาภกันบ้างนะคะ วันอาทิตย์กับวันเสาร์สองวันนี้ให้ซื้อเลขหนี้สิน วันนี้หนี้สินจะปลดหนี้ปลดสินให้คุณนะคะ ย้ำวันอาทิตย์กับวันเสาร์ให้ซื้อเลขหนี้สินจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้พวกคุณ แต่ถ้าใครที่ไม่มีหนี้สินก็เอาเป็นเลขเงินเก็บแทน แต่ถ้าใครไม่มีหนี้สินอย่างแก้ว แก้วเป็นคนมีหนี้มีสินเนาะ แก้วก็จะตัดเล่นสองตัวหน้ายอดหนี้ก่อน สมมติมีหนี้อยู่ สี่หมื่น ห้าหมื่น เราก็ตัดเอาตรงสองตัวหน้ามาเล่นนะคะ และส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองค่ะ โดยตัดเล่นสองตัวท้ายหรือสามตัวท้ายก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเลขสองตัวท้ายสามตัวท้ายไม่ชอบ จะซื้อผลรวมก็ได้ ลองดูนะคะ เลขเบอร์มือถือของตัวเองจะให้โชคให้ลาภนะคะ คนวันจันทร์ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ วันนี้ยานพาหนะจะให้โชค หรือเราไม่มียานพาหนะเป็นของตัวเอง ซื้อค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ ได้เหมือนกัน นะคะ พอมาต่อที่ วันพุธ นะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภ ถ้าคุณพ่อยังอยู่โทรไปถามคุณพ่อว่าคุณพ่อชอบเลขอะไรแล้วซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ และส่วนวันพฤหัสบดี ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท ที่คุณสนิทที่สุด นะคะ ลองซื้อดู หรือถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไร ส่วนคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขแห่งความเสียใจ ความ ความผิดหวัง ความเสียน้ำตา วันนี้เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นสิ่งที่ดีให้คุณ ลองดูนะคะ อันนี้คือแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีค่ะ